แล้วก็เคล็ดลับในการฝึกพลังจิตข้อที่สำคัญมากๆ มากๆ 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 มากๆล้านตัวเลยอะแต่ข้อนี้ห่วยไปไม่รอด
เก่งทุกข้อ
เรื่องเคล็ดลับของการฝึกพลังจิตข้อที่สำคัญมากๆ มากๆแบบกอไก่ล้านตัว กฎ ข้อสำคัญที่สุดในเรื่องของการ เอ่อ ฝึกพลังจิตให้ได้ผล ข้อนี้สำคัญมาก เธอเก่งทุกข้อ แต่ข้อนี้เธอห่วย เธอตายค่ะนะคะ แต่ถ้าเธอเก่งข้อนี้แล้วไม่มีข้ออื่นช่วย ก็บ้าได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องเป็นองค์ประกอบที่สอดคล้องนะคะ มันจะเพ้อ มันจะเพ้อเจ้อไปเลยนะเพราะฉะนั้นต้องให้สมดุลนะคะ สมดุลในที่นี้หมายความว่าอะไร เราทำตรงเนี้ยให้ให้ข้อนี้ให้มันเกิดเสร็จแล้วนะคะ ให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เอ่อ เสร็จแล้วเนี่ย ข้อเนี้ยสำคัญมากๆ เป็นเรื่องของพลัง แห่งนิมิตนะคะ ถ้าเราอะนิมิตไม่ชัดเจน เราไม่สามารถสร้างภาพได้ เราไม่สามารถเห็นภาพได้ ว่าเราจะทำอะไร เราจะได้ผลอะไรให้เกิดขึ้นแบบไหน พวกเราไม่รู้ตัวนะคะ พวกเราไม่รู้ตัวครูกล้าฟันธง นั่งฟันยืนฟันตะแคงฟันได้เลยว่า พวกเราไม่รู้ตัวเวลาที่เราเห็นภาพร้ายๆ เวลาที่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย แต่ภาพพวกนี้มันจะเกิดขึ้นมาในหัวเราหมดเลย โดยที่เราไม่รู้ตัว อย่างเช่นโอ้ยขับขับรถไปอย่าถูกรถชนนะ อย่าให้มัน อย่าให้ อย่าให้มันเข้ามาใกล้นะ แป๊บเดียวปึ้ง เพราะอะไร เพราะเราเห็นภาพเหล่านั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเอ่ออย่าให้ฉันเห็นว่าแฟนไปมีเมียน้อยเลย อย่าให้ฉันเห็นว่าแฟนไปมีกิ๊กเลย อย่าให้ฉันเห็นว่าแฟนไปยุ่งกับคนอื่นเลย มันจะเหมือนมีอะไรเข้ามาเตือนเสร็จแล้วแล้วภาพเหล่านี้มันเข้าไปในหัวเรา เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์เกิดขึ้น เราเจอแฟนคุยกับกิ๊ก นะคะ เออ เห็นปะ เราไม่รู้ตัวเวลาที่เราคิดเรื่องลบๆ คิดเรื่องร้ายๆ ครูถึงบอกว่าทุกวันนี้เราเจอเรื่องลบเรื่องร้ายจากสภาวะรอบข้างพลังงานต่างๆ เยอะพอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ในขณะที่เราพอจะมีสติรู้ตัวบ้าง ให้จูนแต่เรื่องดีๆ เข้าไปในกระแสเลือด เข้าไปในกระแส ดี เอ็น เอ เข้าไปในกระแสเซลล์ของเรา เพราะฉะนั้น การที่เราจะทำพลังจิตให้มันเกิดผลนะคะ เราจะต้องเห็นภาพชัด มันจะต้องมีภาพในนิมิต ครูถึงบอกว่าให้พวกเราทำเชื่อมสวรรค์ เพราะว่าถ้าเราเห็นในระดับธรรมดาทั่วไป มันจะไม่สามารถไปเป็นกระแสหักล้างกับไอ้ภาพลบๆที่เราอะสร้างขึ้นมาได้โดยที่เราไม่รู้ตัว ไอ้ภาพลบๆมันจะมีพลังมากกว่าอยู่เสมอ แต่ถามว่าเอ้าอย่างนั้นชีวิตไม่แย่ไปหรอคะ แต่มันสามารถทำได้นะคะ ให้พลังบวกไปหักล้างด้วยการทำให้บ่อยขึ้น หรือทำที่อยู่ในคลื่นระดับพลังงานที่สูงขึ้น กว่าคลื่นลบ ถามว่าเราทำไง เชื่อมสวรรค์ไง ครูมีเครื่องมือให้นะคะ ให้เราแค่ไปทำนะคะ หลายคนยังไม่เข้าใจว่าเชื่อมสวรรค์คืออะไร ฟังเฉยๆ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองล่องลอยไปกับเสียงครูและเสียงดนตรี เราจะต้องมีเป้าหมายในการทำค่ะ เราจะต้องมีเป้าหมายในการทำหนึ่ง เราจะต้องรู้ว่าอ่ะวันนี้เราต้องการจะเชื่อมเรื่องอะไร สมมติว่าเรากำลังจะไปสมัครงานที่ใดที่หนึ่ง แล้วเราต้องการที่จะได้งานนี้มาก เราจะต้องเห็นสร้างนิมิตขึ้นมาก่อน สร้างนิมิตขึ้นมาว่า เราแต่งตัววันแรกของการไปทำงาน เราไม่ต้องไปสนขั้นตอนว่าอ่ะสมมติเดี๋ยวครูพูดเรื่อง เรื่องสอบก่อน มีเด็กนักเรียนหลายคนสอบนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจว่า ข้อสอบมันจะออกอะไรนะคะ หลายคนเนี่ยอยากจะผ่านอะไรตรงเนี้ย แต่เข้าใจผิดนะว่าฉันจะต้องรู้ว่าข้อสอบออกอะไร ครูก็จะถามเสมอว่า ถามจริงอยากรู้แค่ข้อสอบออกอะไรหรอ ไอ้ที่แกไปทำข้อสอบอยู่ทุกวันเนี่ย แกอยากจะรู้แค่ข้อสอบออกอะไร อยากจะรู้แกทำได้ไหม แต่จริงๆเราไม่ได้อยากจะได้ผลตอนปลายใช่ไหม ที่สอบเสร็จแล้วอะจะได้จะได้บรรจุจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าจะผ่านอะไร ไม่ได้ต้องการตรงนั้นใช่ไหม อ่ะเด็กนักเรียนก็จะแบบอ๋อจริงๆเราต้องการแบบนั้นนะคะครูก็บอกเฮ้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องข้ามค่ะ ข้ามมันไปเลย เราไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะต้องเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่ดีๆเรากระโดดไปเลยค่ะ กระโดดไปแล้วเราได้ตรงนั้นเลย ถามว่ามันเกิดขึ้นได้จริงไหม เกิดขึ้นได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์นะล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าทำถูกต้อง เพราะว่าครูทำมาแล้ว ครูได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เกินล้านเปอร์เซ็นต์ เอ่อเราต้องเห็นมันชัดก่อนเนาะอ่ะเราเห็นว่าเราเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งดูผลสอบด้วยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งดูผลสอบนะคะ เห็นเลย เห็นประกาศออกมาเลยว่าเราได้บรรจุ เราได้ตอบรับการเข้าทำตรงนี้ตรงนี้นะคะ เห็นผลตอนปลายของมันเลยนะคะ เหมือนตอนที่ครูไปสมัครงานเนี่ย ครูรู้แล้ว ข้อจำกัดของเราคือในตอนนั้น เราอายุเยอะกว่าใครที่อายุเกินด้วยที่เขากำหนดไว้อายุเกิน คุณสมบัติที่เขาต้องการเราไม่มีนะ แต่ว่าสิ่งที่ครูอยากได้คือเงินเดือนนะคะ เงินเดือนนะ แล้วก็ ครูก็รู้ว่าครูสามารถทำงานนี้ได้ ถ้าครูได้รับการฝึกนิดนึงนะคะ ครูทำได้เอ่อคราวนี้ค่ะ ครูก็จะไม่สนอะไรละ ครูจะรู้อย่างอย่างเดียวว่า ครูเห็นเขาอีเมลมาหาว่าฉันตอบรับเธอเข้าทำงานนะคะ ครูเห็นวันแรกที่ครูเข้าไปทำงาน เพื่อนๆต้อนรับแค่ไหน หัวหน้าต้อนรับแบบไหน ครูเห็นแค่นั้น นะ ครูเห็นแค่นั้นเลย ไปทีละขั้นตอนนะคะ ไปทีละขั้นตอนแล้วทำแบบนั้น ทำมันทุกวันเลยค่ะ นะคะ แล้วเชื่อไหมอีฉันบีดคู่แข่งทุกคนได้ บีดคู่แข่งที่เขามีคุณสมบัติครบ เด็กกว่า สวยกว่า สาวกว่า เก่งกว่า แต่อีฉันได้งาน พวกนางไม่ได้ เออ เอาเด็ก นะคะ ถามว่าทำไมจะต้องพูดและ acting เยอะขนาดนี้ ไม่ได้ acting แต่อยากจะให้ทุกคนมีพลังนะคะ ว่าแบบ เฮ้ย คนเราอย่าให้ข้อจำกัดต่างๆ มันมาครอบงำจิตใจเรานะคะ เพราะว่าเราสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นกฎข้อนี้ในการฝึกพลังจิตสำคัญมาก เราจะต้องมีภาพนิมิตที่ชัดเจน อันนี้พูดเรื่องจริงนะ แม้กระทั่งสายของสายไสยศาสตร์นะคะ จะทำของใส่ใครเนี่ย นะคะ ในสมัยโบราณนะคะ ไม่แต่ว่าคือก็คือจะเล่าให้ฟังว่าแบบอ่ามันจะต้องเห็นภาพเป็นภาพนะคะ ชัดเจนว่าเราอ่ะเอ่อจะทำอะไรยังไงนะคะ แต่ถ้าใครเหมือนแบบถ้าคิดอะไรไม่ดีกับครูอยู่อ่ะ แล้วมาตั้งจิตอธิษฐานเห็นภาพว่าครูไปรักหรืออะไรแบบเนี้ย พวกเราครูจะบอกอะไรให้อยู่อย่างหนึ่งมันจะเป็นอาถรรพ์สิ่งที่มันจะเกิดตรงข้ามคืออะไรรู้ป่ะมันจะทำให้ครูเกลียด จริงๆ นะคะ มันจะทำให้ครูเกลียด คือตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนทำผิดแล้วพยายามกลบอ่ะ พยายามกลบเพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่เมตตา อันนี้มันเป็นกฎย้อนย้อนสอนนะ อันนี้พวกเราทุกคนห้ามทำนะ สมมตินะคะว่าถ้าเรามีแฟนอยู่แล้วเราอ่ะ เฮ้ยอยู่ดีๆไปเผลอมีกิ๊กอ่ะ แล้วจะมาทำว่าให้แฟนให้อภัยอ่ะ อันนี้จะยาก แฟนจะเกลียดกว่าเดิม นะคะ แฟนจะเกลียดกว่าเดิม เพราะว่ามันเป็นกฎ มันเป็นกฎของพลังจิต ต้องใช้ให้ถูกนะ วันนี้เอามาบอกเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะ เป็นเป็นกฎหักล้างของพลังจิต ถ้าเราไปใช้ผิดนะ มันจะย้อนสอนหาเราเลยนะคะ มันเป็นอาถรรพ์ ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ แต่ถามว่าถ้าทำถ้าเราไปทำผิดแบบนั้นมาแล้วเราต้องการแก้ไขเราทำยังไง อันนี้จะต้องปรึกษาส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนิมิตต้องชัดเจนนะคะ สมมติอย่างทุกวันเนี้ย ครูกล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ยังนั่งยังนั่งยันนอนยันตะแคงยันเหมือนเดิมว่า แฟนที่ครูได้ณปัจจุบันอะเสกมาจากพลังจิตล้วนๆนะคะ เพราะว่านิสัยเธอนิสัยเดิมเธอไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ ทุกวันนี้เป็นแบบไหน ซักผ้าให้หุงข้าวเธออยากกินอะไร บางทีครูนั่งนั่งอยู่นั่งนั่งเงียบๆแล้วครูนั่งดู iPad นั่งทำแบบหน้านิ่วนิดนึง เธออยากไปไหนไปเดี๋ยวพี่พาไป แล้วครูก็เลยบอก หึอะไรหรอเปล่าไม่ได้อยากไปไหนเลย พี่รู้นะว่าเธออยากกินชาไปเดี๋ยวพี่พาขับรถไปอเมซอนอย่างเมื่อวานอะรู้ว่าแบบกรุงเทพไอ้เมืองมันปิดใช่ไหมไปไปนู่นไปนี่ไปมาเดี๋ยวพี่พาขับรถเที่ยวรอบกรุงเทพพาขับรถไปลาดพร้าวรัชดาไปขับผ่านศาล ศาลพระพิฆเนศ เออตรงเนี่ยห้วยขวางอะนะคะเราก็ไหว้กันในรถนะคะเออแล้วก็ขับไปซื้ออเมซอนซื้อชา แล้ว มันได้จริงๆคือมันก็จะได้ทุกอย่างอ่ะมันจะได้ทุกอย่างเลยจริงๆมันแบบนะถ้าเราเห็นภาพนิมิตชัดเจนนะคะ คือแบบมันจะเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะแต่แบบด้วยความที่เราใช้วิชาของเราอะค่ะ บางทีบางคืนเขาก็นอนนอนอยู่ก็เธอทำของใส่พี่ปะเนี่ย ครูบอกทำอะไร อะไรวิชาเนี่ยมันใช้ได้ผลให้แต่ให้เราใช้อย่างเบิกบานและใช้ให้มันถูกวิธีนะคะ อย่างสมมติว่าอย่างครูอะครูเป็นคนปาก ก็ต้องยอมรับว่าครูเป็นคนปากแรง ครูเป็นคนที่แบบประชดแบบประชดแบบบางทีครูเหน็บคนอะสามวันเขายังไม่รู้เลยว่าถูกครูด่าไปนะคะ แล้วในบางครั้งถ้าครูพูดตรงครูก็จะพูดตรงมาก ใครที่ครูพูดตรงใส่อะจงดีใจเถอะค่ะ ว่าชีวิตเธอกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งต่างๆ แบบมันกำลังจะแบบเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเนาะ นั่นแหละ อยากจะให้พวกเราเอาตรงนี้ไปใช้การเห็นนิมิตให้ชัด ท่องไว้ให้จำให้ขึ้นจิตขึ้นใจเลยนะคะ พอกำลังจะโมโหโมโหแฟนหรือว่ากำลังจะบอกโอ๊ยฉันจะได้ไหมเอ้ยฉันจะทำทำได้หรือเปล่าเฮ้ยเงินก้อนนี้ที่รอมาจะได้ไหมเอ๊ะวันนี้จะขายของได้หรือเปล่านะคะ ปล่อยค่ะปล่อยเราไปเห็นไปสร้างนิมิตของเราขึ้นมา สร้างมันขึ้นมา ถ้าสร้างไม่ได้ใครเรียนเขียนเสกเขียนค่ะ เขียนเสร็จเอาไปเชื่อมสวรรค์นะคะ เชื่อมสวรรค์ขาดไม่ได้นะคะ เด็กๆห้ามขาดเด็ดขาด เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าระดับพลังงานของมนุษย์ต่ำลงทุกวัน ไม่ได้หมายถึงจิตใจต่ำนะคะ แต่ว่าเราต้องไปเจอเรื่องลบ ครูยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าที่ตรงนี้เพิ่งถูกไฟไหม้ไป ควันมันยังกุ่น ควันมันเป็นกายภาพที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ มันเป็นการเอ่อ เปลี่ยนเปลี่ยนสสาร นะคะ เป็นควัน เราเราเห็นได้ เราจะรู้สึกได้ว่าถ้าเราเดินไปในที่เนี้ยเราจะหายใจไม่สะดวก ถูกไหม ทุกคนมองภาพตามครูนะคะ พลังความคิดลบก็เช่นกัน มันจะเป็นเหมือนควัน มันจะเป็นเหมือนก้อน เป็นมวลอากาศที่ดำมืด แต่ ตานอกมองไม่เห็น แต่เราจะมองเห็นจากตาข้างในนะคะ เราจะมองเห็นจากตาข้างใน พอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับกับเราเวลาที่เราผ่านเข้าไป เราครูคุยกับเด็กหลายคนนะคะ เด็กทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่โควิดจะหนักๆเนี่ยเอ่อหรือแม้กระทั่งในวันที่ที่ที่พวกเราเออจำวันที่ระเบิดไหมครูขอพูดนิดนึง พวกเราเห็นครูลงท้องฟ้าไหม พวกเราเห็นครูลงท้องฟ้าแล้วครูให้พวกเราเอากระเป๋าตังค์มารับกันจำได้ไหม แต่ครูกับพี่แพทคุยกันว่าอะไร อันนี้ครูไปบอกเด็กบางคนเอาไว้ด้วยนะคะ ครูคุยกับพี่แพทว่า คือพี่แพทเขาบอกว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลยนะคะ ครูเขาบอกว่าครูรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นพลังของพลังแห่งความตาย มันเป็นพลังของพญามาร ครูบอกกับพี่แพทว่าเนี่ยมีเทวดาที่เขาชุมนุมกันอยู่ข้างบนเนี่ยเพียบเลย แล้วเขารบกัน แล้วสักพักมันจะระเบิด ระเบิดในที่นี้ครูไม่ได้หมายถึงว่าพื้นข้างล่างระเบิด แต่หมายถึงข้างบนเขาตีกันจนระเบิด นะคะ แล้วคืนนั้นก็ระเบิดนะคะ แล้วสิ่งที่พี่แพทพูดเพราะว่าวันนั้นครูขับรถกลับจากไปแล้วกันตอนเย็นพี่แพทก็ยังบอกว่าพี่รู้สึกไม่ดีเลยอะท้องฟ้ามันดูสวยก็จริงแต่มันมีพลังอะไรแปลกๆนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ครูเลือกที่จะเอาครูไม่เลือกที่จะเอาความแม่นของตัวเองลงนะคะ ลงไป เพราะว่าถ้าครูเอาความแม่นของตัวเองลงไปก็ได้ ถ้าครูลงไปตอนนั้นว่าเฮ้ยตอนนี้ท้องฟ้ามันเป็นแบบนี้ เฮ้ยจิตใจไม่ดีรู้สึกว่ากำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ทุกคนเกิดอะไร ทุกคนจิตตก ทุกคนไม่สบายใจละ ถูกไหม แต่ครูเลือกที่จะเอาลงแบบนี้มากกว่า ให้ทุกคนไปมองเห็นด้านที่สวยงามของสิ่งที่ดีงาม อันนี้ไม่ได้พูดอวยตัวเองนะ แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่า สิ่ง คนที่รู้อะค่ะ คนที่รู้ย่อมที่จะให้ในทางแก้มากกว่านะคะ ครูเห็นหลายๆ อันนี้ไม่ได้ว่าหมอดูหลายๆที่นะ โอเค ทุกคนก็ต้องอยากจะโชว์ความแม่นของตัวเอง เอ่อ เมื่อหลายปีก่อนครูก็ลงเอาไว้เรื่องที่ครูฝันนะคะ แต่ครูก็ยังจะไม่โชว์ในทันทีทันใดนะคะ เพราะว่าโชว์ไปอ่ะ มันก็จะทำให้ทุกคนเกิดพลังงานไม่ดีค่ะ เนาะเราทำได้สร้างสร้างมวลพลังงานที่ดีให้ให้มันได้มากที่สุดนะคะ แล้วทุกอย่างมันก็ดีขึ้น แล้วถึงวันนั้นเราก็ค่อยเอามาโชว์นะคะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยมันก็อาจจะเบากว่าที่เราคิดเอาไว้ก็ได้ เพราะภาพที่เห็นมันก็ค่อนข้างรุนแรง เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นมวลพลังงานที่เราสามารถจับต้องอะค่ะ มันจะเป็นแบบนั้นเลย เราจะไม่สามารถจับต้องได้ผ่านทางกายภาพ แต่ว่าเซนส์เราจะมีเรดาร์ในการรับต่างๆอยู่ข้างใน เราจะสามารถรับได้ เราจะรู้สึกเกิดอาการเหนื่อย ห่อเหี่ยว เพลีย ไม่อยากทำอะไร หดหู่ อยากจะทำแต่อะไรที่แบบมันไม่ดีอะรู้สึกอยากจะนั่งแบบ ลอยไปเรื่อยๆ มันส่งผลขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่า มันไม่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานเราถูกหักล้างจากทุกวัน ถูกลบด้วยพลังงานต่างๆ อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันมีทางที่เราจะทำได้เนาะ อย่างที่ครูบอกไปในวันนี้ วันนี้ให้เยอะนะ โอเคจบ เรียนอะไรไปก็ไปรายงานผลตามห้องนั้นๆให้ครูด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ก็จะได้ เพื่อนๆก็จะได้อ่าน มันมีประโยชน์มากนะ ครูจะบอกว่า เอ่อ วันนั้นครูพูดกับนักเรียนว่า จริงๆอ่ะ ทุกคนที่เรียนไปอ่ะ อยากจะให้เอาผลอ่ะ มาบอกเพื่อนๆตามห้องที่เราได้เรียนไป ถามว่ามันมีผลยังไง ครู ครูก็บอกกับนักเรียนว่า ดูนะ ขนาดตัวครูอ่ะ ครูยังเอาชีวิตของตัวเองมาตีแผ่ในทุกๆด้าน ที่มันจะเกิดประโยชน์นะคะ ที่มันจะเกิดประโยชน์ให้กับทุกคน ให้ทุกคนได้เป็นตัวอย่าง ให้ทุกคนได้เห็นว่า เฮ้ย คนนี้เขาเคยเจอทุกข์ขนาดเนี้ย คนนี้เขาเคยเจอเรื่องราวแบบเนี้ยนะคะ บางเรื่องมันก็น่าอายนะคะ แต่ครูก็ไม่อาย เพราะว่าถ้ามันจะเป็นประโยชน์แล้วมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นได้อะ ครูว่ามันก็ดีกว่าที่เราจะเก็บเอาไว้อายคนเดียว ถูกปะ เราไม่ได้ไปฆ่าใครอะ ถูกปะ เราไม่ได้ไปฆ่าใคร เราไม่ได้ไปทำร้ายใคร แต่เราเอาชีวิตของตัวเองออกมาเพื่อที่จะให้ เอ่อ เป็นตัวอย่างเพื่อให้คนได้รู้สึกว่ามีกำลังใจว่า เอ้ย เขาทำได้ เขาผ่านได้ เขาทำแบบนี้แล้วเขาสำเร็จนะคะ ครูจึงบอกว่าพวกเราอ่ะ เรา และอย่างนึงที่ครูชอบมาก เวลาที่ครูลงโพสต์อะไรไปแล้วพวกเราเข้ามาเขียน หลายคนอ่ะ เขียนให้ครูยาวมาก ซึ่งครูประทับใจ แล้วครูก็ซาบซึ้งใจมาก เพราะอะไรป่ะ คือพวกเรามาลองดูนะ ครูอ่ะเขียนอะไรลงไปแต่ละครั้งคือยาวมาก แล้วพวกเราอ่ะตอบรับกลับมาด้วย ด้วย ด้วย คำพูดที่ยาวและพยายามอยากจะสื่อสารให้ครูรู้ที่ไม่ใช่คำว่าค่ะค่ะค่ะนะคะเพราะอะไรครูได้รู้ถึงความใส่ใจเออเขาอ่านจริงเขารู้สึกจริงเขาถึงเขียนกลับมาหาเราได้ขนาดนี้ครูก็เลยแบบเออครูดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเนาะ ที่แบบมีความตั้งใจในการเขียนมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะเขียนเพิ่มมากขึ้นอยากจะทำเอ่ออะไรเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ ทำแล้วประสบความสำเร็จไปด้วยเนาะโอเคไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆแล้วครูก็อยากจะเน้นย้ำเสมอนะว่าเวลาที่เราเรียนอะไรอะค่ะจะเรียนที่ไหนก็เรียนไปก่อนเนาะที่ใดที่หนึ่งเนาะถ้าถึงไม่ใช่กับครูก็ตามที่ไหนก็เรียนไปเถอะค่ะนะแล้วก็เอ่ออย่าพยายามจับปลาหลายมือ เนาะครูจะเปรียบเทียบคนที่เรียนวิชาหลายที่กับครูบาอาจารย์จะเหมือนคนจับปลาหลายมือนะคะเพราะ ในผลสุดท้ายเราจะไม่เหลืออะไรเลยนะเออ นะผลสุดท้ายจะไม่เหลืออะไรเลยอันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาเรียนกับครูเท่านั้นนะไม่ใช่นะคะ เนาะโอเค